สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็อยู่กับรถ RC Retro นะครับ ซึ่งหัวข้อคลิปวันนี้ก็จะเป็น Nikko นะครับ1:10 นะครับ ที่เป็น frame buggy นะครับ Super อะไรวะอเล็กเหรออเล็กแล้วกันอเล็กอเล็กไหนวะอเล็กทิเลเดตเหรอ โอเค ก็คืองี้ครับ มันเป็นรถแบบ ready to run นะ ของทางค่าย Nikko นะครับ ซึ่งตัวนี้ เก่ามากนะครับ นี่โชว์แบตเตอรี่นะ เครื่องชาร์จอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมเริ่ม เปิดดูไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ดูรายละเอียดทั้งหมดนะ หน้าตารถก็ประมาณนี้นะครับ เป็นสไตล์แบบ buggy นะครับ คล้ายๆพวก อะไรวะ The Fox ของทามิยานะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะ ซึ่งสเกล1:10 เมื่อก่อนก็ฮิตนะครับ ปัจจุบันก็ยังฮิตเล่นกันอยู่ เพียงแต่ว่า สไตล์ buggy คนก็จะเล่นกันน้อยลงนะครับ เปิดกล่องมานะครับ เขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ อันนี้ก็ เป็นใบคล้ายๆพวกใบคำเตือนนะครับ แบตเตอรี่ 9 โวลต์ ไม่ต่อขั้วแบตตรงกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ อันนี้ผมข้ามไปผมอ่านไม่ออก อันนี้ก็ เป็นผังการประกอบนะครับ ชิ้นส่วน ก็จะมีเบอร์ชิ้นส่วนรายละเอียดชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะนะ ดุมล้อก็จะเป็นดุมล้อแบบ ไม่ใช่ดุม 12 มิลนะครับ เป็นดุมแบบรู5แฉกเรียก5แฉก5รูกลมอะไรประมาณเนี้ย ของพวกสไตล์รถวินเทจเก่าๆใช้ประมาณเนี้ยนะครับ ส่วนล้อหน้าเองก็จะเป็นเพลากลมนะ ก็จะเป็นของรถขับ2ทั่วไปก็จะเป็น ประมาณนี้เกือบทั้งหมด ซึ่งปัจจุบันเราอาจจะยังเราน่าจะสามารถที่จะใส่ล้อของรถขับ4ได้โดยใส่เป็นดุมอะแดปเตอร์นะครับ เรื่องล้อยางอะไรต่างผมมองว่าไม่มีปัญหานะ พวกนี้น่าจะชิวๆนะครับ มีแผงวงจรอยู่ตรงนี้นะครับ มีรางถ่านนี้น่าจะเป็นรางถ่านพวก AA นะ น่าจะใช้2ระบบนะครับ มี servo อยู่ส่วนนี้นะครับ ชักเลี้ยวอยู่ตรงนี้ ตัวนี้น่าจะใช้ servo ตัวเดียวนะครับ ควบคุมซ้ายขวา แล้วก็ใช้ ESC นะครับ แต่ว่าเป็นแบบแผงวงจรนะ รุ่นเก่าๆนะครับ มาพร้อมกับน่าจะมาพร้อม receiver เป็น speed รวม receive คิดว่าอย่างนั้น เกียร์เนี่ยนะครับจะเป็นระบบ differential นะครับเป็นเกียร์ diff นะ ก็ไม่แน่ใจว่าปรับตั้งความหนืดได้ไหมนะครับ มีอะไรอีก pinion เนี่ย ต่อเข้าตัวชุดหน้าแปลนเนี่ยน่าจะปรับไม่ได้นะครับน่าจะมีแค่ speed เดียวหมายความว่าอย่างนี้ เกียร์เนี่ยอัตราทดเดียวนะครับไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอัตราทดได้เท่าที่ดูจากแผงจากผังพวกนี้นะ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ อันนี้มีเบอร์ part ด้วยนะครับก็ มีราคาด้วยนะ กี่เยนก็ว่ากันไปแต่คงหาซื้อไม่ได้แล้วเพราะว่า nikko เองก็ผมไม่เห็นการทำตลาดในปัจจุบันนะผมไม่แน่ใจว่าเขายังทำตลาดในญี่ปุ่นหรือเปล่า ส่วนอันนี้เล่มที่2นี่ ก็จะเป็น ข้อมูลทั่วไปในการใช้งานนะครับ อย่างตัวนี้เขาจะบอกอยู่ว่าใช้ถ่าน AA 4 ก้อนนะ แล้วก็ใช้แบต1ก้อนที่เป็นแบต 7.2 นะครับก็คือจะใช้เป็นน่าจะใช้เป็นตัวนี้ควบคุม servo และใช้ตัวนี้ควบคุมความเร็วมอเตอร์นะครับจะใช้แบตเตอรี่2ชุดแยกกัน ส่วนรีโมทจะเป็นถ่าน AA 6 ก้อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะควบคุมซ้ายขวามีปรับ trim ได้นะครับส่วนตัวนี้ควบคุมความเร็วปรับ trim ได้เช่นกันนะครับ ตรงส่วนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะปรับความแข็งหนืดของช่วงล่างหรือเปล่านะครับ นะรูปนี้กับรูปนี้นะ ไม่แน่ใจ ส่วนนี้ก็เป็น part นะครับชิ้นส่วนต่างๆนะ น่าจะ เป็นเบอร์นะครับเบอร์2014 2015อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นแบบ ซื้อ part อะไรมาซ่อมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพิธีการถอดล้อหน้าหลัง จุดนี้ก็เป็น ร้อยสาย หรืออะไรสักอย่างอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ๋อแบตเตอรี่เหมือนจะใช้ cable tie รัดนะ จากรูปตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ตัวก้อน 7.2 นะ อ่ะหมดละประมาณนี้นะครับ ด้านใน นะครับ ก็ จะมีแผ่นโฟมกันกระแทกกั้นเอาไว้นะครับ ฝาเนี่ยผมแกะแล้วนะครับประเด็นคือผมลืมไปว่ายังไม่ได้ถ่าย จะแกะซ่อมแล้วเพราะว่า รังถ่านมันสภาพนี้เลย เดี๋ยวคงต้องซ่อมรังถ่านก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ารังถ่านซ่อมเสร็จถ้าใช้งานได้จริงไฟน่าจะติด ตัวนี้เป็นคลื่น 27.195 นะครับ เขาก็จะมี เสาอากาศตัวนี้มาติดตั้งกับรีโมท ใช่ประมาณนี้ครับ รีโมทรุ่นเก่าก็จะเป็นแบบทรงแบบสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีตัวรถ มี บล็อกเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นนะครับในคู่มือเป็นประแจจับชิ้นนี้กับชิ้นนี้เวลาขันนะครับ2จุด มี แอทนาไพนะครับ ก็คือตัวเสานำ สายนำเสาอากาศแล้วกันนะครับ ขออนุญาต โอ้กล่องมันเละมากเลยนะ มีเสาอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ โอเค ลังถ่าน AA ดูแล้วสภาพยังสวยอยู่นะครับ ปลั๊กเหมือนจะดำนะ ตัวนี้ แล้วก็ยางไปหมดแล้วนะครับ ยางไปหมดแล้ว ยางนี้น่าจะต้องเปลี่ยนแน่นอน ยางหน้ายังถือว่ากลมอยู่นะใช้ได้นะครับ นี่ดูเส้นหนึ่งใช้ได้ ยางหน้าเนี่ยรอดนะครับยางหลังไม่รอดนะเดี๋ยวเราคงจะต้องเปลี่ยนยางหลังกันนะครับ ส่วนเกียร์ผมได้ยินเสียงแปลกๆนะ ไม่แน่ใจว่าเกียร์รูดหรือเปล่าเดี๋ยวคงต้อง รื้อดูนะครับ เพราะมันมีการแบบเสียงแปลกๆนะแคลกแคลกแคลก ส่วนหน้าตาภายนอกโดยรวมเนี่ยสีของสติกเกอร์แล้วก็ตัวสีของ body ยังดูสวยงามอยู่นะครับ ก็ ถ้าดูคร่าวๆนี่หน้าตาดีเลยนะหล่อเลยนะครับ ถ้าเก็บงานแล้วน่าจะถ้าวิ่งก็น่าจะวิ่งได้ดีแล้วก็วิ่งสวยแน่ๆ body สวยมาก ขาวชมพู เรโทรจริงๆนะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับ เป็นสปริงปกตินะครับ เป็นโช้คสปริงธรรมดาเลยหน้าหลังเลยมั้ยเนี่ยหน้าหลังเลยนะครับแต่ค่อนข้างจะแข็งนะ แข็งเลยอะ่ะกดไม่ค่อยลง ข้างหน้าเป็นปีกนกอิสระซ้ายขวานะครับ ข้างหลังเป็นคานนะ โช้ค2ตัว อ่ะคร่าวๆคงประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะต้องไล่รื้อดูนะครับว่า ต้องเปลี่ยนต้องซ่อมอะไรตรงไหนบ้างชุดไฟยังได้อยู่ไหมอะไรเงี้ย สวิตช์ปิดเปิดสวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ก็มีคอกแคกคอกแคก ปกติอันนี้ปกติ ชิ้นส่วนแตกหักไหมยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้เดี๋ยวคงต้อง ไล่ถอดดูนะ แต่ล้อเป็นล้อรุ่นเก่าไม่มีบูทมีบูทไม่มีลูกปืนนะครับ แต่ว่าอันนี้เรา เดี๋ยวเราคลีนความสะอาดแล้วลูกปืนเนี่ยถ้าจะอัปเกรดจริงๆก็น่าจะ ใส่ลูกปืนไซส์1150นะแบบสมัยก่อนที่พวกรถ1:10ใส่กันก็จะเป็นไซส์นี้แหละ ไม่น่ามีอะไรนะครับมันไม่น่ามีอะไร ก็น่าจะใส่ได้เลยนะหรือไม่งั้นก็อาจจะแปลงเอาพวกดุมแต่งมาใส่ แล้วเปลี่ยนเป็นล้อของพวกขับ4มาใส่ ก็จะได้ความ กว้างนะครับของตัวรถเพิ่ม แต่สไตล์มันอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ขันแน่นมากก็จะฝืดๆนะครับ ส่วนล้อหลัง แข็งเลยนะครับ ก็จะเป็นดุม5แฉกนะครับ แบบนี้ ก็สไตล์รถ buggy เมื่อก่อนนะ ก็จะใช้กันแบบนี้นะครับ ปัจจุบันเราก็จะใช้เป็นดุมเฮกหกเหลี่ยม ซึ่ง น่าจะใส่ได้นะเพราะว่าใช้เป็นแค่สลัก ที่เพลาล้อเหมือนกันนะแล้วก็ใช้ตัวนี้ ล็อกลงไปนะครับเพียงแต่ว่าเฮกหกเหลี่ยมอาจจะต้องเป็นอะแดปเตอร์ยาว นะครับให้มันยาวเพื่อที่จะได้สวมลงไปได้ ตัวนี้ก็น่าจะยาว15มิลได้ไม่ก็20ราวๆนี้แหละนะครับ เดี๋ยวขอประกอบคืนไปก่อน โหรถเลอะมากเลย เครื่องมือก็เลอะ เคอะเลยอะ ชุดเฟืองมันจะมีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนะ ไม่แน่ใจว่าเฟืองในเสียหรือเปล่า ถ้าเสียเนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนชุดเกียร์แต่ว่าชุดเกียร์เนี่ยของรถขับ2มันน่าจะใช้กับทามิยาบางตัวได้แล้วก็ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะคร่าวๆแค่นี้นะครับเปิดให้ดูก่อนนะครับเป็นคลิปเริ่มต้นในการที่จะ restore นะครับตัว รถ nikko ชื่อรุ่นอะไรวะเนี่ย nikko frame buggy นะครับ super alex ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีแล้วกันว่า re แล้วมันจะ เป็นยังไงนะมันจะวิ่งได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวคงก็ มุกเดิมๆนะครับ ก็ทำสะอาดก่อนเช็คระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนชิ้นส่วนที่เสียหายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้จบงานกันประมาณนั้นมันจะน่าอยู่ rate แรงๆประมาณนี้แหละนะครับในการ re รถก็ประมาณนี้ ก็คือเบื้องต้นคือเช็คสภาพชิ้นส่วนว่าครบไหมก่อนนะครับจากนั้นก็ทำการเช็คระบบไฟฟ้าแล้วก็มาเช็คชิ้นส่วน ที่อยู่ภายในพวกเกียร์อะไรพวกนี้นะเปลี่ยนเขาเรียกว่านะเช็คแล้วเปลี่ยนนะครับ จากนั้นก็น่าจะจบงาน คร่าวๆมันอยู่ rate ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็เดี๋ยวเราจะต้อง ตรงนี้ก่อน โอ้ยเขียวอี เดี๋ยวคงจะต้องตัดต่อสายไฟนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะโอเคจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินสำหรับคลิปเริ่มต้น EP แรกนะครับในการ Restore Super Alex ก็ ถ้าใครเข้ามาดูก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับแล้วก็ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คนที่ชอบรถสไตล์นี้นะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะหรือใครอยากจะส่งซ่อมตรวจเช็คอะไรไงก็ส่งมาได้นะครับยังรับทำเหมือนเดิมนะคิวอาจจะยาวหน่อยแต่ถ้าด่วนรบกวนแจ้งเดี๋ยวจะจัดคิวให้นะครับเหมือนเดิมนะแล้วก็ ถ้าใครเคยเล่นรุ่นนี้ เรามาคุยกันนะครับ เพื่อนๆที่เล่นกันอยู่หรือว่ากำลังหารถสไตล์เก่าๆมาเล่นก็จะได้มีข้อมูลนะเอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับมันไม่จำเป็นว่ารถเก่าแล้วมันจะต้องตั้งโชว์อย่างเดียวนะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ร่วมสมัยเพื่อเอามาเล่นกับรถได้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคไปละขอบคุณครับ